พลิกชะตาชายาสยบแค้น ตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด คนตายพูดมิได้ อันผิงกงจู่เป็นองค์หญิงที่ได้รับความโปรดปรานที่สุดในวังหลวงเมื่อมาสอบสวนฉางอันกงจู่เช่นนี้นางกำนันในตำหนักต่างก็เกรงกลัวจนตัวสั่นพากันยืนก้มหน้าทำตัวลีบอยู่ด้านข้างด้วยเกรงว่าไฟโทสะระหว่างทั้งสองจะตกใส่ศีรษะของพวกนางแทน เมื่อได้ยินอันผิงกงจู่ให้ไปเรียกนางกำนันต้นเรื่องมา เหล่านางกำนันในตำหนักก็ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอกเพราะคนที่อันผิงกงจู่ต้องการพบมิใช่พวกนางขอแค่ปัญหามิเข้าตัวผู้ใดจักสนใจว่าคนอื่นเป็นเช่นไร จากนั้นสายตาของฉางอันก็จ้องมองไปทางนางกำนันคนหนึ่งของอันผิงกงจู่ที่เดินไปยังห้องของนางกำนันต้นเรื่องอย่างคุ้นชิน ที่นี่เป็นตำหนักของนางแท้ๆแต่อันผิงทำราวกับนางมิได้อยู่ตรงนี้ แววตาของฉางอันมีไฟโทสะวูบผ่านนางเกลียดท่าทางเย่อหยิ่งเช่นนี้ของอันผิงเป็นที่สุดองค์หญิงทั้งหลายในวังล้วนต้องยอมก้มหัวและยอมอ่อนข้อให้อันผิงตลอดเวลา หากอันผิงมิได้กำเนิดจากฮองเฮาแล้วยังมีสิ่งใดควรค่าให้โอ้อวดอีกเล่า หากเทียบกันที่ความงามแล้วอันผิงน่ารักสดใสส่วนนางไร้เดียงสาน่าทนุถนอมก็ถือว่ามิมีใครเหนือกว่าใครแต่หากเทียบกันที่ฐานะอันผิงเป็นองค์หญิงตัวนางเองก็เป็นองค์หญิงเช่นกันเพียงเพราะหมู่เฟยของนางมิได้มีฐานะสูงส่งเช่นฮองเฮานางกลับต้องคอยเป็นลูกไล่ให้อีกฝ่ายอย่างนั้นหรือ นางมีตำแหน่งสูงสู้เหล่าองค์ชายทั้งหลายในวังมิได้ก็มิเป็นไร แต่อันผิงกับนางล้วนเป็นองค์หญิง แล้วเหตุใดอันผิงถึงมีฐานะสูงส่งกว่า เมื่อคิดเช่นนั้นแววตาของฉางอันกงจู่ก็เป็นประกายขึ้นแล้วหันไปส่งสายตาให้แม่นมที่อยู่ข้างกายแม่นมผู้นั้นรู้ความหมายเป็นอย่างดีจึงถอยไปทันที แค่ชั่วพริบตาที่แม่นมออกไปก็มีนกแก้วตัวหนึ่งบินมาจากที่ใดมิทราบได้มันส่งเสียงร้องเจ้ยแจ้วจากนั้นก็บินไปทางที่แม่นมคนนั้นอยู่ ไปไปเจ้านกสมควรตาย แม่นมถูกนกตัวนั้นบินวนรอบศีรษะอยู่สองรอบจึงยกมือขึ้นปัดไล่ปากก็เปล่งคำก่นด่านกตัวนั้นออกมามิหยุด ทุกคนกำลังรอนางกำนันองค์หญิงอันผิงไปนำตัวบุคคลสำคัญมาที่นี่จึงมิมีผู้ใดให้ความสนใจนกตัวนั้นมากนัก แต่เวลาผ่านไปเพียงครู่เดียวนางกำนันคนเดิมก็วิ่งกลับเข้ามาอย่างตื่นตระหนก คนที่ข้าให้นำตัวมาเล่า อันผิงกงจู่มองไปยังด้านหลังของนางกำนันเมื่อมีเห็นเงาใครตามหลังมาสักคนใบหน้าก็เคร่งขรึมทันที นางกำนันรู้ตัวดีว่าทำงานมิสำเร็จจึงคุกเข่าลงพื้นทูลกงจู่นางผู้นั้นตอนนี้ตอนนี้ตายแล้วเพคะ นางกำนันกล่าวออกมาอย่างตะกุกตะกักภาพเท้าของนางกำนันคนนั้นที่แกว่งไปมาใบหน้าเขียวคล้ำแล้วยังมีลิ้นจุกปากทุกอย่างยังติดตาของนางจนถึงตอนนี้ ร่างนั้นมิมีเลือดไหลรินออกมาแม้แต่หยดเดียวแต่สามารถทำให้คนที่ได้เห็นต้องตกใจกลัวยิ่งนัก ตายแล้วหรือ อันหลิงเกอเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยและหันไปมองฉางอันกงจู่ หากนางกำนันคนนั้นอยู่ที่นี่วันนี้ฉางอันกงจู่ต้องโดนพี่สาวจับได้และต้องโดนเอาคืนอย่างแน่นอน ทว่าช่างประจวบเหมาะอันใดเช่นนี้พยานคนสำคัญมาตายลงอย่างกระทันหันพอดีต่อให้อันผิงกงจู่สงสัยว่าฉางอันมีเจตนาร้ายแต่ก็ไร้หลักฐานมายืนยันและมิสามารถทำอันใดอีกฝ่ายได้ ตายได้อย่างไรดวงตากลมโตของอันผิงกงจู่จ้องเขม็งไปที่นางกำนันใบหน้ามิมีร่องรอยของความสดใสร่าเริงอีกแล้วแต่มีความน่าเกรงขามเยี่ยงเชื้อพระวงศ์ปรากฏขึ้นที่นี่คือวังหลวงผู้ใดกล้าสังหารนางกำนันถึงในวัง แม้ถามนางกำนันของตน แต่คำนี้กลับพุ่งเป้าไปที่ฉางอันเห็นได้ชัดว่าอันผิงกำลังสงสัยอีกฝ่ายที่อาจส่งคนไปสังหารพยานคนสำคัญก็เป็นได้ ฉางอันกงจู่ก็มีท่าทีตะกอกตกใจใบหน้าไร้เดียงสามีเผยพิรุธอันใดแม้แต่น้อยอยู่ดีๆคนจักตายได้เยี่ยงไรเจ้าแน่ใจว่ามองละเอียดดีแล้วใช่หรือไม่ นางกำนันที่คุกเข่าอยู่คือคนของอันผิงกงจู่นางก้มหน้าลงร่างกายยังสั่นเทาแสดงให้เห็นว่ายังตกใจกับสิ่งที่เห็นอยู่ ทูลฉางอันกงจู่เมื่อครู่ตอนที่หม่อมฉันไปตามนางพอเปิดประตูเข้าไปก็เห็นร่างของนางแขวนอยู่กับคานแล้วเพคะ ใบหน้าของนางกำนันที่กล่าวก็ซีดแล้วซีดอีกริมฝีปากสั่นเทา นางกำนันที่ตายไปนั้นสายตายังจ้องเขม็งราวกับนอนตายตามิหลับอย่างไรอย่างนั้นเพียงแค่มองปราดเดียวก็ทำให้คนที่ไปพบร่างต้องนอนฝันร้ายไปอีกหลายคืนเป็นแน่ ร่างที่แขวนอยู่บนคานใช่อาจูแน่หรือ ใช่เพคะนางกำนันพยักหน้ารับพร้อมกลืนน้ำลายลงคอเพราะเมื่อหลายวันก่อนนางยังเห็นอาจูเล่าเรื่องสนุกให้ฉางอันกงจู่ฟังจนเจ้านายหัวเราะอย่างสนุกสนานผู้ใดจักคิดว่าผ่านไปไม่กี่วันอาจูจะกลายเป็นผีเฝ้าวังหลวงแห่งนี้ไปแล้ว เมื่อเรื่องเป็นเช่นนี้อันผิงกงจู่ก็ตบโต๊ะที่อยู่ข้างกายด้วยความโมโหทำให้คนที่กำลังตกตะลึงได้สติขึ้นมา นางมองฉางอันครู่หนึ่งจากนั้นก็ออกคำสั่งกับนางกำนันพาข้าไปดูเดี๋ยวนี้ กงจูโปรดช้าก่อนเพคะอันหลิงเกอขวางเอาไว้ เมื่อเห็นเช่นนั้นฉางอันกงจู่ที่อยู่ด้านข้างก็ค่อยๆกำหมัดแน่นเพียงแต่มือคู่นั้นซ่อนอยู่ใต้แขนเสื้อจึงมิมีผู้ใดเห็น อันหลิงเกอคงมิไปรู้อันใดเข้าหรอก มิใช่ครั้งแรกที่ฉางอันให้คนไปทำเรื่องเช่นนี้อีกอย่างเรื่องนี้ถือเป็นความลับที่มิน่ามีผู้ใดล่วงรู้ได้ เมื่อคิดได้เยี่ยงนั้นมือที่อยู่ในแขนเสื้อของฉางอันจึงค่อยๆคลายออกนางเพิ่งปลอบใจตนเองได้เพียงครู่เดียวก็ได้ยินอันหลิงเกอกล่าวว่าหม่อนฉันรู้สึกว่านกแก้วตัวเมื่อครู่น่าสงสัยยิ่งนักเพคะมิทราบว่ากงจู่สามารถให้คนไปตามจับนกแก้วตัวนั้นกลับมาได้หรือไม่เพคะ เมื่อได้ฟังเช่นนี้อันผิงกงจู่ก็จำนกแก้วตัวนั้นได้ว่ามันเป็นนกที่องค์ชายห้าซึ่งเป็นพระเชษฐาของฉางอันซื้อให้น้องสาวเป็นของขวัญฉางอันจึงรักนกตัวนั้นมาก ประเดี๋ยวก่อน เพียงครู่เดียวอันผิงกงจู่ก็รู้ได้ทันทีว่าเรื่องนี้ต้องมีลับลมคมในอย่างแน่นอน นกแก้วตัวนั้นเป็นนกที่องค์ชายห้ามอบให้ฉางอัน นางยังเคยนำนกตัวนั้นไปอวดตนด้วยซ้ำทั้งยังชมว่านกตัวนั้นฉลาดและเชื่องมากเพียงใด แต่เมื่อครู่แม่นมคนนั้นกลับไล่นกแก้วอย่างเอาเป็นเอาตายพร้อมก่นด่ามิหยุดว่าสมควรตายอีกด้วยส่วนฉางอันกลับมิได้สนใจอันใดช่างน่าแปลกใจยิ่งนัก ในขณะที่อันผิงกำลังสงสัยอยู่นั้นอันหลิงเกอก็กล่าวออกมาว่า แม่นมบอกว่านกแก้วตัวนั้นสมควรตายแต่สุดท้ายกลับกลายเป็นนางกำนัลที่มีนามว่าอาจูตายคงไม่ใช่เพราะนกแก้วตัวนั้นโดนสาปแล้วส่งต่อคำสาปไปยังนางกำนัลผู้นั้นหรอกนะเพคะนกแก้วประหลาดเช่นนี้กงจู่มิควรปล่อยมันบินไปทั่วเพคะ อันหลิงเกอพูดเรื่องพิสดารที่ชวนขบขันออกมาตั้งใจโยงให้นกแก้วและอาจูเกี่ยวข้องกันแล้วก็ได้เห็นสีหน้าของฉางอันเปลี่ยนไปจริง ฮ่าฮ่า ต่อให้ไร้กาจมากเพียงใดฉางอันก็เป็นเพียงเด็กผู้หญิงอายุสิบเอ็ดปีแม้วางแผนแยบยลแค่ไหนก็ยังไม่เก่งพออยู่ดี ส่วนอันผิงกงจู่ที่ได้ฟังย่อมเชื่อเรื่องที่อันหลิงเกอบอกว่านกแก้วตัวนั้นถูกคำสาปแล้วส่งต่อไปยังอาจูแน่นอนทว่าด้วยคำพูดนี้ก็ไปสะกิดให้อันผิงคิดบางอย่างขึ้นมาได้ หากคำที่แม่นมพูดกับนกแก้วว่าสมควรตายเป็นคำสั่งที่ให้ใครบางคนลงมือกับอาจูเล่า แสดงว่าต้องมีคนคอยติดตามอาจูอย่างลับๆเมื่อได้รับคำสั่งจึงเอาชีวิตนางทันที จากนั้นอันผิงกงจู่ก็มองฉางอันอย่างจับผิดมิได้เอ่ยถึงการตายของอาจูทว่าเปลี่ยนมาถามฉางอันด้วยรอยยิ้มแทนฉางอันข้าจำได้ว่านกแก้วตัวนั้นพี่ชายของเจ้ามอบให้ใช่หรือไม่เช่นนั้นเจ้าให้คนไปนำนกแก้วออกมาที
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ